สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอ้และอาจารย์ท็อป
สวัสดีครับ
ได้ในรายการ
ชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์ ติดต่อดูดวงกันได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ โอ้ สิริกรอภิรัตน์ เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอ สิริ หนึ่งห้า และผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท็อปณเมตตรามหานิยม เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง หก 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 ห้า แปด ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่ง หก นะ มาครับ กดแชร์ออกไป คนละ เก้าพันเก้าร้อย เก้าสิบเก้า แชร์ นะ แชร์แล้ว ชีเรนส์ นะ และก็คำถาม ถามกันได้ไม่เกินคนละหนึ่งคำถามเท่านั้นครับสำหรับ รายการของเราในรอบนี้ ซึ่งมีท่านอาจารย์โอ
อ่ะ
มาเป็นประธานในรายการทุกรอบ นะท่านอาจารย์โอเนี่ยนะถือว่าเป็นผู้มีประสบการณ์ ในการดูดวงมาแล้วหลายสิบปี นะ ก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ สำหรับในรอบนี้ก็คนละหนึ่งคำถามเท่านั้น นะ ถ้าใครต้องการดูแบบเยอะๆหลายๆคำถาม ก็มาเสียค่าครูด้านหลัง นะ เรามีโปรโมชั่นชั้นสูงสุดพิเศษ นะ สำหรับช่วงนี้ นะ เวียดนามก็ปลดล็อกดาวน์กันไปแล้ว นะบ้านเราก็กำลังรอ นะ กดแชร์ออกไป คนละ เก้าพันเก้าร้อย เก้าสิบเก้า แชร์
อ่ะใครเข้ามาแล้วจะถามคำถามมีกติกาดังนี้นะคะ หนึ่ง กดไลค์กดแชร์เป็นค่าครู สอง พิมพ์คำว่า
แชร์แล้ว
แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามค่ะ พิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามนะคะ ขอหนึ่งคำถามเฉพาะเจาะจงนะคะ อย่าถามซ้อนคำถามมาคำถามยิบย่อยนะ ถามแค่ข้อเดียวเท่านั้นนะคะ ใครถามความรักขอสถานะด้วยโสดแต่งงานหรือมีแฟนนะคะ ไม่ตอบเรื่องท้อง ไม่ตอบเรื่องเนื้อคู่ ไม่ตอบเรื่องจะเลิกกันไหม เขามีคนอื่นไหม อะไรอย่างนี้ไม่ต้องถามนะคะ
โดยมีท่านอาจารย์โอ มาดูแลรายการอยู่เหมือนเดิม
อ่ะใครอ่ะอาจารย์โอ้สิริกรอภิรัตน์นะคะ
ผมอาจารย์ท็อปณเมตตรามหานิยม ธรรมดาอาจารย์โอต้องทำคิ้วคล้ายๆกับผมด้วยนะ นะ
ไม่มีอ่ะ
วันนี้อาจารย์โอไม่ทำ
ไม่เคยอ่ะ
นะ กดแชร์ออกไปแซ่ บอกให้แชร์ไง แชร์ออกไป
ท็อป ท็อปทำไมท็อปถึงมี
อืม
ริ้วรอยบนใบหน้าหนักขนาดนั้น
อืม อืม คอลลาเจนอาจจะโดนสูบ เออ
ทำไมหน้าไปก่อนอายุวัย
เมตตรามหานิยม
เป็นห่วงนะ
อืม
อ่าใครเข้ามาแล้วต้องการจะถามคำถามมีกติกาดังนี้ค่ะหนึ่งกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูสองพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามค่ะ อ้าวทำไมไม่ขึ้นน่ะ เอ๊ะทำไมของโอ้ไม่มีใครเลยอ่ะ ตรงนั้นมันมีมาแล้วอ่ะ เดี๋ยวเข้าไปใหม่อีกทีนะ ออกมาละแมทแนทนะคะแนทแนทนายจ้างคิดแบบไหนกับเราทำไมถึงทักมาหาเราตลอด เอ๊ะเมื่อกี้ถามไหมยัง
ถามไปแล้วแล้วก็ถามซ้ำอยู่อย่างนั้นน่ะ
คนเดิมป่ะ
เออ
นายจ้างคิดแบบไหนกับเราทำไมถึงทักมาหาเราตลอด คือคือคืออะไรไม่ไม่ไม่ไว้ใจคำตอบเราเหรอแล้วอ่ะตอบนี่ใครตอบให้เขาหน่อย
ชักขี้เกียจตอบแล้ว
อ่ะจะไม่ตอบให้คนนี้ไหมล่ะ
อ่ะ เดี๋ยวจะดูให้แล้วกัน อ่ะ นายจ้างเขาอยากจะเอาไปเอาเจ้าไปเป็นลูกน้องอยู่ติดบ้านไว้ อืม นะ
เอาเลย
ไพ่มันออกมาว่าเขาเป็นคนที่ดูแลละเอียดรอบคอบต่อลูกน้องไพ่ใบเนี้ย
คือเขาอยากให้งานสำเร็จ เขาอยากให้เราขยันทำงานให้สำเร็จอะไรอย่างนี้นะคะ
อืม
ถามว่าคิดแบบไหนก็เราไม่ได้คิดเชิงชู้สาวอะไร แต่คิดในเรื่องของการงานนะ ตามมาแล้วค่ะ คุณดวงเอพริลนะคะ คุณนัทนะคะ แชร์แล้วค่ะปุ๊กค่ะ วันนี้มีโอกาสถูกหวย ต่างประเทศไหมคะ ขอบคุณค่ะ
ไม่ถูกอะครับ ไพ่มันบอกไม่ถูก ไพ่ดาบ
ไม่มีเหรียญเลย แชร์แล้วค่ะนัทค่ะ ปัญหาการเงินช่วงนี้จะสามารถเคลียร์ได้ไหมคะอาจารย์
ค่อยๆเคลียร์ไปครับ อืม
ไปเรื่อยๆนะคะ
อืม
ไปได้ตลอดรอดฝั่ง หาได้เรื่อยๆนะจ๊ะ
อืม
กดแชร์แชร์แล้วช่วยเล่นคำถามถามคนละหนึ่งคำถามนะคะ แม่หมอซีรีนกำลังรับชมค่ะ
อืม
สวัสดีค่ะ
กดแชร์ออกไป
เขาบอกว่าพอดีตอนนั้นไม่อยู่ค่ะ ก็เลยมาอ่ะตอนนี้มารับฟังคำตอบแล้วนะคะ
อืม
เขาคิดว่าเขาอยากให้งานสำเร็จนะคะ
อืม
เขาอยากให้คุณขยัน
ไพ่มันออกมาดี
เขาอยากให้คุณขยันทำงานให้เขาสำเร็จอะไรอย่างนี้ อ่ะดวงเอพริลขอบคุณค่ะอาจารย์นะคะ ใครเข้ามาแล้วดูโพสต์ปักหมุดนะคะ มีกติกากดไลค์กดแชร์ก่อน เป็นค่าครูนะคะ แล้วพิมพ์คำว่าแชร์แล้ว ชื่อเล่น คำถามค่ะ
กดแชร์ออกไปเซ เร็ว แชร์ แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม เร็ว กดออกไปคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ เอาแชร์แล้วแนทได้กลับไปคุยกับคนเก่าไหม
ไหน มีแต่เบนซ์อะ
เออเบนซ์นะ
แชร์แล้วค่ะเบนซ์จะได้กลับไปคุยกับคนคุยเก่าไหมคะ อืมเขายุ่งงานไงเนาะ
ยังอะ ยังยังไม่เมตตามหานิยม โดยมีท่านอาจารย์โอ มาดูแลรายการอยู่เหมือนเดิม นะ ท่านอาจารย์โอเนี่ย นะ มาครับกดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่น และตามด้วยคำถาม
นะ ของเราไม่มีใครกดไลค์ให้เราใช่ไหม
นะ กดแชร์ออกไป คนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์มาละหนึ่งคน นะ
แชร์ครับอ้วน
อืม
ซื้อหุ้นกู้ หนึ่งจุดห้า ปีปลอดภัยไหมครับ
ระยะยาวอาจจะดูดีนะครับนะ อืม โมไม่มีแชร์
โมแชร์ก่อนค่ะ
ดูที่ปักหมุดด้านล่างครับ โดยอาจารย์ท็อปบารมีจอมเทพ แชร์แล้ว น้ำหวานการเงินช่วง
แชร์แล้วน้ำหวานการเงินช่วงนี้ติดขัดเมื่อไหร่จะดีขึ้นดูสามวันจะดีขึ้นไหม
ยังไม่ดีขึ้นครับ ต้องวางแผนระยะยาวๆ ไปสวดพระคาถาเงินล้านเสริมดวงเสริมราศี
ด้วยค่ะเรียนเศรษฐีค่ะ
แชร์แล้วใหม่อนาคตจะมีโอกาส
แชร์แล้วใหม่อนาคตจะอนาคตมีโอกาสได้เป็นนักแสดงไหมคะ
ไม่ได้แชร์ครับนะไม่มีผู้แชร์ขึ้นนะ
อ๋อยังไม่ได้แชร์ ต้องแชร์ก่อนนะคะ
คือกดแชร์ครับ อย่ามั่วครับนะ อย่ามั่ว อย่าแหมจะแชร์นะ เจ้าต้องอย่าแหมจะแชร์ เจ้าต้องแชร์จริงๆเท่านั้น โดยมีท่านอาจารย์โอเป็นผู้แชร์จริง นะอามาละโม
คุณโมแฟนเก่าจะทักมาหาเราไหมคะ
เมตตามหานิยม เขาชอบสายเปย์ จริงไหม โดยมีท่านอาจารย์โอเป็นผู้รู้เห็น ถ้ามีเงินก็ทักมา <laughs> ไม่ไม่มีก็ไม่ทักมา <laughs> นะ นะ ถ้าเจ้าเป็นสายเปย์เท่านั้นเขาถึงจะทักมา โดยมีท่านอาจารย์โอ
ไพ่มันขึ้นว่าผู้หญิงรวยอะนะ
เอ่อ
แล้วก็อาจจะตาใสหรือเปล่า
อืม อ่ะ ติดต่อดูดวงกับท่านอาจารย์โอได้ที่ท่านอาจารย์โอ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอเซเรหนึ่งห้า
เดี๋ยวต้องอธิบายให้ฟังหน่อยแล้วนะคะอ่ะ
อืม อ่ะมา
คือกิ๊กเขาถามมาค่ะว่าแบบดวงเป็นยังไงบ้างอ่ะมีวิธีแก้ดวงยังไง คือคือเราให้ถามเป็นคำถามเฉพาะเจาะจงนะคะ มาเลยว่าคุณอยากรู้เรื่องอะไรมากที่สุดตอนเนี้ย อย่างเช่นเราถามว่าคุณอยากจะได้เงินเนี่ยจะได้ไหม หรือว่าเออการเรียนจะเป็นยังไงจะดีขึ้นไหม หรือว่าเออความรักเนี่ยจะมีคนเข้ามาไหม หรือว่าแฟนเราเนี่ยคิดยังไงกับเราหรืออะไรก็ได้อะค่ะ คือคือให้ถามคำถามเฉพาะเจาะจงมาไม่ใช่แบบถามโดยรวมนะคะ เพราะถ้าถามโดยรวมเนี่ยต้องเปิดไพ่อย่างสิบใบเลยอย่างละเอียดเลยนะคะ เพราะว่าข้างหน้านี้เราให้ได้แค่คนละหนึ่งข้อ แล้วก็หนึ่งคำถาม แล้วก็ไพ่หนึ่งใบนะคะ อืม
กดแชร์ออกไปคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
ก็
แชร์
ก็เห็นว่าคุณกิ๊กคุณกิ๊กคนดีเนี่ยเขาแชร์แล้วนะ แต่ว่าคราวนี้เขาถามถามแบบอ่ะ
ผิดกับผิดผิดประเภท
ผิดผิดประเภทอ่ะแล้วแล้วก็ให้ถามมาให้ถูกต้องนะคะ จะได้ตอบให้ แชร์แล้วพึ่งการเงินค่ะอย่างเงี้ยค่ะ ถามเรื่องการเงินเฉพาะเจาะจงมาเลย
อ่ะ การเงินนะคุณพึ่ง ถือว่ามีเข้ามาอยู่นะ ช่วงเนี้ย อ่ะ
เรื่องการเรียนค่ะจะได้เปลี่ยนที่เรียนไหมคะคุณน้องกิ๊กนะคะ
ยังไม่ได้เปลี่ยนครับ
อยู่ที่เดิมนะคะ
สามวันนี้นะ
กดแชร์เก้าร้อยเก้าสิบเก้า
เข้าใจเปล่า แชร์ออกไปเด็ก เก้าพันเก้าร้อย
แล้วจะบอกว่าข้างหน้านี่เราดูคนละคือเราเราดูแค่เพียงในในระยะเวลาสามวันนะคะ ใช่ไหมอาจารย์ท็อป ใครอยากดูเป็นปี ใครอยากดูสามเดือนหกเดือน
เป็นชาติ
อยากดูสองอาทิตย์อยู่ดูหนึ่งเดือนอะไรก็ว่าไปก็
อ่ะ
ให้ มาดูส่วนตัวนะคะ มีค่าครูนะคะ
อ่ะ เอาละ ก็หมดเวลาลงแล้ว อาจารย์โอกับอาจารย์ท็อปก็ขอไปแล้วครับสวัสดีครับ
จ้า